เอาละครับก็กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะวันนี้อยู่กับผมนะ วันนี้เนี่ยเรามา แบบเปิดหน้านะวันนี้เรามาเปิดหน้ากันนะ วันนี้เรามาเปิดหน้ากันนะ วันนี้มาเล่นแบบเปิดหน้านะ ก็จะได้เปิดหน้ากันทีหนึ่งนะก็จะได้เปิดหน้านะ วันนี้กินข้าวไข่เจียวนะ วันนี้กินข้าวไข่เจียวนะ วันนี้เอาจีก้าหน้ายักษ์ไปวิ่งนะ เดี๋ยวไปเลือกตัวกันเลยนะ จะวิ่งจากเดินเขา ผมก็เลยจะข้ามทะเลไปด้วยนะ ถึงจุดนี้นะยาวเลยนะ ยาวนะ วันนี้ขับรถยาวๆนะเหมือนพี่หนึ่งครับวันนี้มา ทำเหมือนพี่หนึ่งเลยนะ วันนี้มาทำเหมือนพี่หนึ่งเลยนะเปิดหน้าเหมือนพี่หนึ่ง ทำทุกอย่างเหมือนพี่หนึ่งหมดเลยนะ ทำคลิปเปิดหน้าเล่นเกมนะทำคลิปเปิดหน้าเล่นเกม วันนี้ทำคลิปเปิดหน้าเล่นเกมนะ ใครเห็นหน้าผมบ้างนี่หน้าผมอยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะตั้ง มุมกล้องไว้ตรงนี้นะ ใครเห็นหน้าผมบ้าง ใครเห็นหน้าผมบ้างฮะ ใครเห็นหน้าผมบ้างนะวันนี้ล่ะเราจะมาขับข้อเกตนะ ที่เห็นนิ้วอะไรมาบังเนี่ยอันนั้นคือผมจะหมุนพวงมาลัยนะ สลับมุมกล้องก่อนนะเดี๋ยวสลับมุมกล้องก่อน ทุกคนจะได้ไม่ต้องอะไรนะครับจะได้ไม่ต้องลำบากนะ ในการดูผมนะ เดี๋ยวนิ้วมันไปบังไงนะเดี๋ยวนิ้วมันบังนะ เดี๋ยวนิ้วมันบัง เดี๋ยวขอลากันไปก่อนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอะ